สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลย ก่อนอื่นมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม ตอนนี้นะคะฟรีฟายนะคะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะคะ นั่นคือร้านค้าโมโค่นะคะ เป็นกิจกรรมที่ปืนซองชาร์จเข้ามาทุกคน กิจกรรมนี้เนี่ยมีตั้งแต่ 15 พฤษภาคมถึง 21 พฤษภาคม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับ ไปกันเลย โอเคครับผมมาเรามาอยู่ในหน้าของร้านค้าโมโค่แล้วนะคะ ทุกคนขาวันนี้ถ้าเสียงพี่แก้วแปลกไปทุกคนไม่ต้องตกใจนะ คือพี่แก้วเหมือนเดิมนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะทำคลิปนอกสถานที่นะ ทุกคนคะพี่แก้วจะไม่มีเครื่องคิดเลขในการคำนวณเพชรให้น้องๆเลยนะ ก็ใครมีเครื่องคิดเลขหรือว่าคำนวณให้พี่แก้วตอนจบได้จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็พี่แก้วมีเพชรนะคะ อยู่ที่ 11,412 diamond นะคะเดี๋ยวเรามาเลือกรางวัลกันดีกว่า เดี๋ยวพี่แก้วขอเลือกรางวัลใหญ่เป็นซองชาร์จตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งระยะบวก2นะคะ เป็นความเร็ว reload 1นะคะ แล้วก็ ในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่นะคะ ลดลงนะคะ ซึ่งใครที่เป็นสายเล่นซองชาร์จอยู่แล้วเนี่ยมี skin เข้าไปพี่แก้วคิดว่าแม่งสุดยอดจริงๆเลยนะคะอ่ะงั้นพี่แก้วเลือกตัวนี้นะคะ เราไปเลือกกันที่รางวัลพิเศษต่อดีกว่า ไม่มีเสียงจิ้งจกด้วยทุกคนโคตรเทพเลยอ่ะ <laughs> จิ้งจกก็มานะคะอ่ะรางวัลพิเศษพี่แก้วเลือกเป็นUZI ดีกว่าทุกคน เพราะพี่แก้วคิดว่ากระเป๋าคงไม่เอาส่วนตัวหน้ามันก็คงไม่ได้ใช้นะคะ อย่างอื่นก็พอจะมีบ้างแล้วนะ คือแบบใส่ไปไหนอะมันน่ากลัวมากเลยทุกคน พี่แก้วเลือกเป็น Uzi ดีกว่า พี่แก้วว่ามัน Uzi มันน่ารักดีนะ ตัวนี้นะคะ โอเคมีอะไรอะ magazine 1หรอ แล้วก็อะไรไม่รู้อะเอา magazine 1แม่นยำ1โอเคปะ เริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจิ้งจกจะร้องอีกนะ โอเคครับผมมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่9เพชรแรกกันเลยครับไป โอเค ไปกันเลย ถ้าให้เดานะ คือไม่ต้องเดาอะไรมากเลยนะ ก็คิดว่าน่าจะเหมานะคะต่อครับผมที่ ครับ มีเสียงน้องหมาด้วยไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมทุกคน <laughs> มาครบทุกสรรพสิทธิ์เลย ต่อกันที่299 diamond ครับผมปะ ลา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 ปะปะ ต่อกันที่399 diamond ฮะ ไปตานานาตานานาตาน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 าเรียบร้อย ยังไงก็เหมาทุกคนค่ะต่อโอ้โห499 diamond ไป โอ้โห ปืนบ้า499นั่นไง Uzi ป๊อแปะนะฮะ โอ้โห Uzi นะฮะ โอ้โห ต่อไป899ไอเชตามู กดเลยครับผมโอ้โหเฮ้ยปืนอะไรแพงขนาดนี้วะซ่าน ถ้าแพงแล้วยิงคนไม่ตายนี่คือไม่ไหวแล้วนะทุกคนอ่ะแต่ของมันต้องมีนะคะ ก็ฝากคำนวณให้หน่อยนะคะ ว่ากิจกรรมนี้พี่แก้วหมดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหลืออยู่ที่ 9,208 ไดมอนด์นะคะ ใครคำนวณแล้วคอมเมนต์บอกพี่แก้วด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปค่อยไปดูปืนข้างในทีแล้วกันนะคะผมอ่ะ นั่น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 เดี๋ยวพี่แก้วฝากกับกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปกันดีกว่าอโปเชะนะคะ นั่นคือกิจกรรมของ อันนี้เขาเรียกตู้ EVO ไหมทุกคน เป็นตู้ EVO นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า มันเป็นชุดฟินิกซ์ใช่ไหม เขาเรียกว่าชุดฟินิกซ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็คือเหมือนใช้หินนะคะ แปลงร่างเนาะ แล้วก็บวกกับตัวพินนะคะ เข้ามาแลกนะคะ ซึ่งผู้ชายเนี่ยใครเป็นสายที่ชอบอะไรแบบเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็ควรมีไว้นะคะ นี่ดูแต่ละสีกันเลยนะคะ คือเอาจริงๆสีที่สวยที่สุดก็คือไอ้สีด้านบนนะคะ นี่มันเป็นพิมพ์เขียวนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ย ต้องบอกว่าที่พี่แก้วไม่ได้สุ่มเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ คือพี่แก้วเนี่ยเหมือนที่บอกเนาะพี่แก้วไม่ได้เล่นตัวละครผู้ชายนะคะ เลยไม่ได้มาสุ่มนะ คือถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเอาก็ได้นะเดี๋ยวขอกลับไปดูหน้าแรกนิดนึงนะคะ กิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เอ่ย ขอดูวันที่หน่อย มีระยะเวลา 36 วันนะคะ มันไม่มีวันที่ขึ้นให้พี่แก้วเนาะ ก็เหลือระยะเวลา 36 วันนะคะสำหรับกิจกรรมตู้ EVO นี้นะคะ ใครอยากสุ่มนะคะ ก็ลองสุ่มได้หรือใครมีบัตร EVO ที่ใกล้หมดอายุนะคะ ก็มาสุ่มกับกิจกรรมนี้นะคะ ใครสุ่มแล้วหมดมากหมดน้อยยังไง ลองคอมเมนต์บอกพี่แก้วกันบ้างนะคะ ว่าเฮ้ยพี่แก้วออกง่ายมากเลยเฮ้ยพี่แก้วมันยากมากเลยตู้นี้ก็ลองคอมเมนต์บอกบ้างละกันนะครับผมฝากไว้กับกิจกรรมนี้ด้วยครับผม ตะลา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  ป่ะไปต่อกันกิจกรรมต่อไปนะคะผมนั่นคือกิจกรรมของตู้8ทีการันตีนะคะ เป็นชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรนะ ชุด เขาเรียกชุดอะไรวะชุดนี้ อะไรอะ Pack in the World Dragon นะคะ ซึ่งเป็นอ๋อมังกรทองไม่ที่เขาเรียกกันเนาะเป็นชุดมังกรทองนะคะ ทั้งของชายและของหญิงนะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยเคยมีมาแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ มาในตู้ของ8ทีการันตี ใครอยากมีไว้ในครอบครองนะคะ ก็มาสุ่มกันได้นะคะ ระยะเวลาไม่มีบอกอีกแล้วเหรอตรงนี้ มันต้องดูที่หน้าแรกตลอดเลยนะสำหรับระยะเวลานะคะ ว่าแบบกิจกรรมนี้เนี่ยมีวันที่เท่าไหร่นะคะ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่แก้วฝากไว้อีกหนึ่งกิจกรรมละกันนะคะผมนั่นคือ เติมครบยกกำลังสองนะคะ กิจกรรมนี้เนี่ย 13 พฤษภาถึง 16 พฤษภาคมนะคะ เป็นการเติมเพชรนะคะผม 99 diamond เนี่ยจะได้ในส่วนของกล่องศพนะคะ 299 diamond จะได้ในส่วนของ Ice Wall นะคะ ใครเป็นสายชอบสะสมพวกนี้นะคะ อย่าลืมไปเติมนะ รู้สึกจะมีระยะเวลาแค่ 3 วันเท่านั้น ใกล้หมดแล้วไปเติมกันด้วยนะครับผม พี่แก้วฝากเยอะแยะเทตะแปะไข่ห่านนะคะ เป็นเด็กที่ฝากเก่ง ฝากมากฝากไม้ฝากขนาดนี้ไม่กดไลค์ก็คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ อุตส่าห์เอาเสียงจิ้งจกเสียงน้องหมามาให้นะเอ้ยทุกคน อันนี้เลยกิจกรรมนี้เลยทุกคน ไอ้หน้าน้ำตาแตกทุกคนคะ นี่ครับผมกิจกรรมกล่องใบหน้าน้ำตาแตกนะคะ เป็นการสะสมโทเค็นนะ กิจกรรมนี้เนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 13 ถึงเท่าไหร่อ่ะ ขอดูวันที่ก่อนนะคะผม 13 พฤษภาถึง 22 พฤษภาคมเท่านั้นนะครับผมเป็นการสะสมโทเค็นนะคะ แลกหน้าน้ำตานะคะทุกคนค่ะ ใครอยากแลกเนี่ยก็กล่องละ 25 diamond ก็น้ำตาแตกกันอย่างนี้เลยนะคะ อกหักรักคุดนะคะ ก็เดินร้องไห้กันไปเลยนะคะ แต่ว่านอกจากน้ำตาแตกก็จะมีในส่วนหัวกระต่ายด้วยนะคะ นี่จิ้งจกมาอีกแล้วนะทุกคนค่ะใครไปสุ่มแต่ละกิจกรรมหมดอะไรยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกพี่แก้วแล้วก็บอกเพื่อนๆกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูปืนกันนิดนึงดีกว่าทุกคน เราไปดูปืนนิดนึง โอ้โห สุ่มปืนมาแบบขอดูปืนแบบเด่นๆซะหน่อยนะฮะ น้องหมาร้อง ไม่รู้มีใครได้ยินหรือเปล่านะ น้องหมาบ้านพี่แก้วร้องดังมากเลยนะทุกคน พี่แก้วขอใส่ Uzi ก่อนนะคะ คือเอาจริงลายคือดีอะลายคือดีทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันที่ซองชาร์จดีกว่า นี่พี่แก้วไม่มี skin เลยนะคะ นี่คือ skin แรก แสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยทุกคนค่ะ โอ้โห เป็นลายไฟมังกรฟลอสปโยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าล็อบบี้กันดีกว่า ฮัลลาเชเฮนะจ๊ะ เช เฮนะจ๊ะเช
We all deserve the truth.
เดี๋ยวดูนะจะยิงคนตายไหม <laughs> โอเคครับผมก็วันนี้นะคะ ต้องบอกเนาะว่าถ้าเสียงเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรเนี่ยคือมันนอกสถานที่จริงๆนะ แต่ว่าตั้งใจที่จะทำคลิปไว้ให้น้องๆดูนะคะ ฉะนั้นฝากกันกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม มีโอกาสจะทำคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.